ใช้อะไรอ่ะ
นี่ตัวนี้
ไอ้เหี้ยหลังมา
เฮ้ย
เออ
ทางเลยว่ะ
มึงจะเอาทนายอะไรอ่ะ ให้เลือก
มีอะไรกัน
ทุกคนครับ
มาอยู่เนี่ยกูอยู่หลังนะแต้วเนี่ย
ทุกคนครับ
โอ้มาเต็มเลยว่ะไอ้เหี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันหลุดไปไงอ่ะเมื่อกี้ยังเห็นตัวอยู่เลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันหลุด
เพีย
มันหลุดอยู่
มาเอาดิเอาอะไร
ฮัลโหล ฮัลโหล
พี่ขอยิงแม็กก่อน
ทุกคนครับ
เฮ้ยด้านหลังเต็มเลย
คือไม่ฟังกูไง
เฮ้ยด้านหลังเต็มเลยโดนตบหลังแล้ว
สามแยกอ่ะที่ผมตายอ่ะ ยิงให้หน่อย VSS แล้วก็ AW ผมตกใครได้ยิงให้หน่อย
บ้านตายยัง
โอ้
ตายหมดเลยเหรอ
ไม่มีใครฟังผมเลยว่าสามแยก
ที่รัก
มันเกิด
ตายเลย
โอ้
ตายดีกว่าดู
ไอ้เหี้ยยิง AW ได้แล้ว VSS กูต่อย
I save you.
หลังเพียบเลยพีเอสเพียบเลยพี่
โอ้สไนไป10ตัวไอ้เหี้ย